หนึ่งสองสามเอาไหมทำไหมหนึ่งสองสามโอเคเอาไหมทรีทรูวันโอเค k a y ทำโดยเอ็กพัชชมพูเป็นกักนนะหนึ่งสอง ซ้ำโอเคบรรยากาศมั cima. นะคดีเกจะฟังด้ย <in> <c oughs> ิ้มนะปากชมพูเป็นเกจะไอ้ตรงตสเปก มย่มนะบันยาบันยะแกะบยากาศแบบนี้เหมาะกับการนอนชงให้ชงนาบ่ต้องนอนเชียงนานอนชงนาโลดบาย

ไปดีนะมื่อนี้มาพ่อกับอันซาลาอาิะซาลาบัตน,นะเท่ากับสิพาไปเบิ่งไดโนเสาร์อาไปกไดนเนเารัน <c oughs> ไดโนเสาร์ไดโนะ <c oughs> เสาร์เ้อเาะา <c oughs> เอ อันนี้อันนี้คือลูกไดโนเสาร์เนาะที่ที่ศูนย์พันไปอันหลายห้อยปีแล้วไข่ไข่ฮักกับบอกปีนี่เนาะมันยากเลยจาไข่หากกับบอสพูอนี่เนาะมันยากมันยากพูดนี่เพราะว่าหนักขึสนยอมไหม เอาใหม่เอาใหม่เน ah well. ah. ah mm. ah ah ี่ได้กาะหัวนี่ได้ยังมาใกล้คอยคอยพูดจั๊กจ้าเด้อยคอยบูจั๊กคนี่เนาะจักเรามาจากทางใดเนาะคอยบูดจั๊กก็พูดู้จักตั้งเป็นปีเลยเนาะพี่น้องเออแต่เราเนาะพูจักก็เปอยจะเตื่นละน้างรเนาะ มะขามเนาะแล้วเขากับซีโรไปเด็ดมักซารีเลยเนาะต้นมะขามมาต้นมะขามมาถ่านเลยนี่นาะอันเขาหามักซารีกันเนาะมักซารีเขาอยู่ไหมนี่เนาะมักซาลีของพวกเฮาเนาะอันนี้น่าจะโบเมนมากซาลีเนาะน่าจะเป็นมากสาลอยมากกว่ามักซาลีนอนพี่น้องสบายดีเนาะท่านผู้ชมและท่านผู้มีนิกเกอรมีเกียรติทุกท่านอันนี้อันนี้เขาเอิญว่าหมอ ซาลีเนาะอ,อาไปเมื่ออันนี้คือต้นมะขาม,มอ่าต่อไปนี้อันเก้าการจบคลิปเน่ขอขอบใจขอเก้าโจ๊บพิธีนี้อย่างสวยงามในทงไฮทงนาเฮาเนาะขอขอบใจ,ขอขอบใจ